สวัสดีค่ะ อาหารเจมังสวิรัติอร่อยง่ายๆสไตล์กัญญาภัทรนะคะ วันนี้นำเสนอเมนูข้าวผัดแกงเขียวหวานสตอนะคะ วัตถุดิบและเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีสตอนะคะ สตอเราจะหั่นซีกนะคะ เพื่อให้สุกเร็ว นี่คือหมูสามชั้นเจนะคะ มีขายอยู่ตามร้านอาหาร ที่ขายวัตถุดิบเจนะคะ พริกชี้ฟ้าแดงค่ะ ใบมะกรูดฉีกแครอทหั่นเต๋านะคะ ใบโหระพา น้ำตาลเล็กน้อย ซอสและซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็พริกแกงเขียวหวานเล็กน้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปในกระทะนะคะ ไม่ต้องมากค่ะ เราจะไม่ใส่กะทินะคะ เราจะผัดน้ำพริกแกงเขียวหวานกับน้ำมันนะคะ ผัดพริกไป จนหอมนะคะ เราก็ใส่สตอเลยค่ะ ผัดสตอให้สุกก่อนนะคะ ใส่แครอทลงไปค่ะ ใส่หมู เจลงไปนะคะ หมูเจนี้เป็นหมูเจสำเร็จรูปแล้วนะคะ เขามีขายนะคะ เราก็แค่นำมา ทอดให้สุกนะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ สตอเริ่มสุกแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาปรุงรสเลยค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวสองช้อนนะคะ ซอสสองช้อนค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ ประมาณครึ่งช้อนค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ ใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกชี้ฟ้าแดงค่ะ ผัดให้พริกและใบมะกรูดสุกก่อนนะคะ จากนั้นต่อด้วยใบโหระพาค่ะ จากนั้นใส่ข้าวลงไปเลยค่ะ ผัดให้ข้าวเข้ากับ เครื่องทั้งหมดที่เราใส่ลงไปนะคะ จากนั้นก็ชิมรสตามใจชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะข้าวผัดแกงเขียวหวานสตอ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานค่ะ ข้าวผัดแกงเขียวหวานสตอนะคะ คุณสามารถทำเองได้ที่บ้านง่ายๆไม่ยุ่งยาก แล้วก็อร่อยมากด้วยค่ะ เมนูนี้นะคะเป็นเจได้เลยค่ะ เนื่องจากไม่มีส่วนผสมของหอมและกระเทียมนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ